สวัสดีครับ ผมพานุอรุณาจะมาแนะนำคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับรถเสียครับผม เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับคำที่หนึ่ง The engine won't start แปลว่า รถสตาร์ทไม่ติดคำที่สองนะครับ I have got engine trouble แปลว่า เครื่องยนต์ขัดข้องคำที่สามนะครับ My car has broken down แปลว่ารถของฉันเสียคำที่สี่นะครับ Can you tow me into town? ช่วยพ่วงรถฉันเข้าเมืองหน่อยได้ไหมคำที่ห้านะครับ The engine is laboring แปลว่าเครื่องยนต์ทำงานมากเกินไปคำที่หกนะครับ The battery is dead แปลว่าแบตเตอรี่เสียครับผมคำที่นะครับ There's something with the brakes แปลว่าเบรกผิดปกติครับคำที่แปดนะครับ We've got a flat แปลว่า ยางแบนคำที่เก้านะครับ The accelerator pedal is broken แปลว่า สายคันเร่งขาดครับผมคำที่10นะครับคำสุดท้าย I run out of gas แปลว่าน้ำมันหมด ก็จบไปแล้วนะครับคำศัพท์รถเสีย breakdown อย่าลืมกด subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับไปแล้วครับ